50แรงป่าวะ
พอตัวอยู่
เฮ้ยแก๊งยังไม่แตก โหพี่หอมผมมาช่วยครับพี่
โน่น
เอาแล้วไง
ตัวด้านหลัง
พี่หอมลงดิพี่หอมลงดิเออลงดิ
ช่วยอยู่น้อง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 
เฮ้ยพี่หอมหน่อย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนลงมาเพื่อน
Yeah, I'm the boy from the ghetto. I hope they remember me. ก่อนนั้นฉันเองมันยังเด็ก ไม่เคยเข้าใจในกฎเกณฑ์
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ได้เพียงแค่ทำตามความฝันแล้วระบายความผิดหวังเอามาเขียนเป็นบทเพลง เขาบอกว่าโตแล้วจะเจ็บ ฉันก็เลยเลือกกำหนดเกม ไม่มองกลับหลังมีแค่แผนแล้วก็พังถ้ามันพังเป็นเพราะฉันกำหนดเองเพราะว่าชีวิตมันหล่อมาเหมือนเหล็ก ไม่ยอมให้ใครมากดเอง
สวัสดีกว่าเองเพื่อน
หากฉันตายก็แค่ฝังไม่ต้องเอาฉันไปขังไว้ข้างบนมณฑปเมนมีศรัทธาก็แค่เดินต่อไฟ ผ่านเสียงหัวเราะเยาะของใครต่อใคร
เพื่อนถีบไปหน่อยเพื่อนอีโมเลยเพื่อน
เวทนาใครเป็นรายต่อไปทางที่เดินมันก็ไกลหนอไกลยอมเอาเลือดไปแลกแต่ไม่ยอมขอใครไม่อยากทะเลาะยังเป็นคนขอไปแต่ทำไมมันจึงเปราะจังนะใจหนอใจ Now everybody head everybody like everybody funny everybody fight everybody feel
เพื่อนสวยสวยเพื่อนสวยเอาอีกเอาอีกเพื่อน
everybody white everybody rap everybody
ไปอยู่ด้วยกันเลย
เพื่อนอีโมเพื่อนเพื่อนอีโม
ไปอยู่ด้วยกันเลย
สวยเพื่อนเฮ้ยอู้เก็บหมดเพื่อนได้เวลาฮีโร่แล้ว
ไม่มีใครเชื่อไม่มีใครฟังไม่มีใครเอื้อไม่มีใครดันไม่มีใครเชื่อไม่มีใครนำไม่มีใครเลื่อมใสและไม่มีใครจำไม่มีใครรอดไม่มีใครยังไม่มีใครโลภไม่มีในกรรมไม่มีใครชอบไม่มีใครชังไม่มีใครโทษเธอเลยไม่มีใครทำตอนนี้กูยังไม่ตายแต่ก็จวนในสมองยังจะลืมแต่ก็ทวนสมาธิที่เคยมีมันก็รวนเพราะยังมีความสุขที่จะปักแล้วก็ทวงเข้าไม่ถึงความโศกแต่ละส่วงได้ยินเสียงข้อเคยโอดที่ละควรหยิบบุหรี่ขึ้นมาต่อทีละมวนสองรอบตัว ต้องไปอีกกี่หมื่นแสนไม่บรรยากาศกี่ชั้นกี่รับสายไล่และจะต้องผ่านพ้นอีกกี่เยื่อแผงใหญ่
อันนี้แม่งนี่
สายตาบนฟ้าแสงไกลหากพระองค์ทรงมี
นี่แม่งหลุดหลุด
Every day we cry, every day we tripping, every day we
แล้วมึงได้ยินเสียงคนในเกมไหม
ได้ยินได้ยิน
ลวดไปเลยลวดเพีย
ช่วยดิ
ลวดไปเลยลวดเพีย
เนี่ย
เออผมเพิ่งดูเลยเนี่ยผมเพิ่งดูมาเลยเนี่ย จะมาคุณตายแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ
ระวังระวังรถมันระเบิดได้